ใครมองหารถครอบครัวนะคะ ข่าวดีค่ะ มีเข้ามาให้แล้วค่ะ ใหม่ๆ สดสดร้อนๆเลยนะคะ คันนี้ราคา สามแสนกว่าบาทค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าน้องมีดียังไงค่ะ Mazda CX-5 ดีเซลตัวท็อปคันนี้นะคะ คุณลูกค้าขามาพร้อมกับไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์ สวยใสแบบนี้เลยค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าได้ใหม่แบบนี้เลยค่ะ กระจังหน้าสีดำนะคะ ริ้วรอยน้อยมากเลยค่ะ โลโก้ด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าดูสิคะรถใช้น้อยค่ะ แล้วไม่มีริ้วรอยถลอกเลยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าสวยมากมากจริง ๆ ค่ะ เดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขายางโตโยค่ะ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างใช้งานได้สมบูรณ์ค่ะ ไม่พอค่ะกุญแจ smart keyless นะคะ ใช้งานได้เช่นกันค่ะ ภายในเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะ ไม่มีริ้วรอยถลอกใดๆเลยนะคะ นี่เจ้าของเก่าดูแลดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะว่าเลขไมล์เท่าไหร่ค่ะ เบาะหลังหนังตึง confirm ว่าเดี๋ยวเก็บสปาให้เรียบร้อยนะคะกลิ่นหอมชัวร์ๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขานี่ค่ะ โลโก้อยู่ครบทุกตัวอักษรตัวหนังสือเลยนะคะ นี่ค่ะสัญลักษณ์ CX-5 นะคะ อยู่ครบค่ะเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ และกล้องหลังค่ะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ โอ้โห คุณลูกค้านี่โดยพร้อมกันเลยนะคะใหม่กริบใหม่กริบนะคะ มีแผงกั้นห้องสัมภาระด้วยนะคะน็อตไม่มีขยับเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าราคาและเลขไมล์เท่าไหร่ค่ะ CX-5 สองจุดสอง XDL นะคะ โฟร์ wheel คันนี้นะคะ ปี สิบสี่จุดหก ค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ค่ะ ใช้งานมาน้อยมากค่ะ เพียงแค่แสนสี่หกเท่านั้นค่ะ คันนี้หน้าจอแสดงผลนะคะ ยังทำงานปกตินะคะแอร์ออโต้ค่ะ ใช้งานได้เหมือนเดิมนี่เดี๋ยวเข้าเกียร์ให้ดูนะคะ ว่ารถเข้าใหม่เจ้าของเขาดูแลดียังไงกล้องถอยหลังทำงานนะคะ เกียร์ไม่มีสั่นสะดุดเลยค่ะ เรื่องต่างๆที่ลูกค้ากังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ คันนี้ดูแลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาดีเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนได้ด้วยนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครสนใจทักคอมเมนต์พี่แคทหรือโทรหาได้เลยค่ะ